จากกระแสของซีรีส์ White Lotus ทำให้การท่องเที่ยวในไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ ทั้งร้านค้าร้านอาหาร และแน่นอนที่พักโรงแรมในพื้นที่ถ่ายทำตอนนี้มียอดจองพุ่งสูงขึ้น สี่ร้อยถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และเทรนด์ที่น่าสนใจในวันนี้จะเกี่ยวกับอะไร ติดตามรายงานวิเคราะห์อุตสาหกรรมโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ NIA InnoTrend อี พี นี้ครับ จากกระแสสุดฮอตของซีรีส์ White Lotus ที่นำแสดงโดยน้องลิซ่าและดาราไทยอีกหลายคนนะครับ ก็กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาทันทีทำให้คนทั่วโลกรู้จักประเทศไทยมากขึ้นครับทำให้ตอนนี้กระแสการท่องเที่ยวในไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง จากตัวเลขอัตราการจองที่พักในโรงแรมในพื้นที่ถ่ายทำนะครับ อย่างที่เกาะสมุยหรือว่าจะเป็นภูเก็ตก็เพิ่มสูงขึ้น ตอนนี้สูงมากขึ้น สี่ร้อยถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าคิดเป็นเท่าก็อยู่ที่ สี่ถึงห้า เท่าเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนครับ และ Agoda ยังเผยข้อมูลการค้นหาที่พักในเกาะสมุยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีความสนใจจากสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นเกือบ สองในสาม หรือประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในเดือนที่ผ่านมาครับ ซึ่งโรงแรมถูกใช้เป็นโลเคชั่นหลักของการถ่ายทำนะครับ ทำให้คนทั่วโลกได้เห็นถึงคุณภาพการบริการและนวัตกรรมที่ซ่อนอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ วันนี้เรามาอัปเดตเทรนด์กันหน่อยครับว่าอะไรที่ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและที่พักต้องรู้และปรับตัว สถานการณ์โรงแรมในไทยรายงานจากบทวิเคราะห์อุตสาหกรรมโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พบนะครับว่าภาพรวมของธุรกิจโรงแรมในปี สองพันยี่สิบสี่ มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดี ทั้งอัตราการเข้าพักและราคาห้องพักเฉลี่ย ตามการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติครับซึ่งการฟื้นตัวของธุรกิจโรงแรมก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ ทั้งกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เป็นเป้าหมาย ทำเลที่ตั้งและความสามารถในการปรับตัว โดยธุรกิจโรงแรมที่มีศักยภาพในการเติบโตมีหลักๆดังนี้นะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มโรงแรมและรีสอร์ทระดับบน ระดับที่เป็น luxury ที่รองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง อย่างเช่นกลุ่มนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางครับ กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มโรงแรมที่ตั้งในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างภูเก็ตและกรุงเทพรวมถึงเมืองรองอื่นๆที่รัฐบาลไทยกำลังสนับสนุนอย่างต่อเนื่องด้วยครับ และกลุ่มถัดมานะครับคือกลุ่มโรงแรมที่สามารถปรับตัวให้สอดรับกับเทรนด์การเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว อย่างเช่นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียและอิสราเอลนะครับที่มีโอกาสเดินทางมากขึ้น จากผลกระทบของภาวะสงคราม กลุ่มต่อมาก็คือนักท่องเที่ยวที่ใส่ใจสุขภาพกับเทรนด์ Wellness Tourism นะครับหรือจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเพื่อ vacation ในประเทศไทยครับ ธุรกิจโรงแรมและสิ่งแวดล้อมนอกจากเทรนด์เรื่อง Wellness Tourism และ Workation แล้ว ประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญของการดำเนินกิจการของผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมและที่พักเช่นกัน ด้วยปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หลายหน่วยงานมีข้อบังคับ หลายหน่วยงานมีการรณรงค์ให้ผู้ประกอบการออกมา action เรื่องนี้ รวมถึงผลสำรวจแนวโน้มโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่นักท่องเที่ยวคาดหวังอีกด้วย มีการพูดถึงประเด็นในเรื่องของบทบาท อี เอส จี ต่อธุรกิจโรงแรม และได้มีการยกผลสำรวจที่สะท้อนความคาดหวังของนักท่องเที่ยวที่น่าสนใจเอาไว้ว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องการเดินทางท่องเที่ยวในแบบที่มีแนวทางความยั่งยืน หลังจากเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะเลือกที่พักที่มี Sustainable Policy หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยากเห็นว่าเงินที่จับจ่ายใช้สอยในแต่ละพื้นที่กระจายไปสู่ชุมชนที่โรงแรมนั้นตั้งอยู่ อันนี้สะท้อนให้เห็นนะครับว่านักท่องเที่ยวให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนมากขึ้น ตลอด Customer Journey เลยก็ว่าได้ ดังนั้นนี่คือเทรนด์ใหม่ที่เป็นโอกาสของผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจโรงแรมนะครับที่ต้องตีโจทย์ให้แตกถึงความต้องการของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไป แล้วก็ต้องปรับตัวสร้างแผนประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยมลพิษและก๊าซเรือนกระจก เพื่อก้าวสู่การเป็น Green Hotel ครับ แนวทางการปรับธุรกิจโรงแรมสู่ Green Hotel มีหลักการอยู่ สี่ ข้อดังนี้นะครับ หนึ่ง คือการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างเช่นการเปลี่ยนหลอดไฟ Complex Fluorescent สู่หลอดไฟ แอล อี ดี การใช้พลังงานทางเลือกเช่นโซลาร์เซลล์ อย่างที่สองนะครับคือการใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องเรือนของใช้ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรืออาจจะมีการอุดหนุนผลิตภัณฑ์หรือวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น ได้ทั้งอุดหนุนชาวบ้าน สินค้าเกษตร และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ข้อที่สามนะครับคือการจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ เช่นรณรงค์ให้ผู้มาใช้บริการใช้ผ้าเช็ดตัว ผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนซ้ำ รวมไปถึงการติดตามตรวจสอบอุปกรณ์และระบบท่อภายในโรงแรมอย่างต่อเนื่อง เลือกใช้สุขภัณฑ์ที่ประหยัดน้ำที่มีระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติในการช่วยประหยัดน้ำได้อีกทางหนึ่ง และข้อที่สี่นะครับคือการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ เรื่องนี้มีความสำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นของเสียที่เกิดขึ้นในโรงแรม จะมาในรูปแบบของขยะน้ำเสีย หรือมลพิษทางอากาศ ต้องมีการจัดการเพื่อให้สิ่งแวดล้อมรอบโรงแรม ชุมชนใกล้โรงแรมมีความยั่งยืนร่วมกันครับ NIA ในฐานะขององค์กรที่เสริมสร้างระบบนวัตกรรมแห่งชาติ ก็มีโครงการสนับสนุนผู้ประกอบการ ด้านการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศ ผ่านโครงการนวัตกรรม Climate Tech Acceleration Program ที่มุ่งเน้นผลักดัน ผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และสภาพภูมิอากาศ ผ่านกิจกรรมการให้คำปรึกษาและสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานพันธมิตรในโครงการ หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน สถาบันการเงินและบริษัทขนาดใหญ่ รวมไปถึงการทดสอบผลิตภัณฑ์ หรือบริการกับหน่วยงานพันธมิตรอีกด้วยครับ และยังมีทุนนวัตกรรมที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศหรือ Mandatory Innovation ในสาขาธุรกิจนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ และสาขาพลังงานสะอาดอีกด้วย ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทยผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทางช่อง YouTube NIA Channel และทุกช่องทางของ NIA ครับ